บทที่ 440 จืดชืด เท่าที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน การบ่มเพาะพลังทางจิตวิญญาณของไบมูแฟนยังคงมีข้อจำกัดอย่างมากในการช่วยเขาในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขามีเพียงขอบเขตกายวิญญาณเท่านั้น และประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้พลังทางจิตวิญญาณเหล่านี้เพื่อกระตุ้นเปียโน การวาดภาพและวิธีเล่นหมากรุกนั้นยิ่งใหญ่กว่าการใช้พลังเหนือธรรมชาติอย่างเห็นได้ชัด แต่คุณต้องเรียนรู้ว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉินใดๆในการต่อสู้มากน้อยเพียงใดความสามารถลดลงไปมู่ฟานรู้สึกสบายใจมากขึ้น เอฟเฟกต์ของจินเก้นั้นปานกลางแต่ก็กินมากด้วยการพัฒนาความแข็งแกร่งในอนาคต ฉันเชื่อว่าพลังเหนือธรรมชาตินี้จะไร้ประโยชน์ในไม่ช้า และไปมู่ฟานก็ไม่สนใจเขาเพิ่งเรียนรู้ที่จะเอาชนะช่วงพละกำลังต่ำในปัจจุบัน เมื่อระดับพลังยุทธของเขาเพิ่มขึ้น เขาจะละทิ้งมันทันทีและเรียนรู้พลังเหนือธรรมชาติอื่นๆที่ดีกว่า ไปมู่ฟานนั่งลงในห้องสมุดพร้อมกับพลังเหนือธรรมชาติทั้งสองนี้ในมือของเขา จากนั้นจึงเปิดมันอย่างระมัดระวังเพื่อศึกษา ครั้งนี้เขาไม่ได้จดผลกระทบและพลังของพลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้ แต่เพื่อฝึกฝนพวกมันอย่างรอบคอบและเรียนรู้วิธีใช้พวกมันเฟนเทียนซอร์ดอาร์ตและจินเก้ยี่กี้เป็นเพียงพลังเหนือธรรมชาติที่ต่ำที่สุดซึ่งสามารถฝึกฝนและควบคุมได้โดยนักรบที่อยู่ในอาณาจักรแห่งการกลั่นเทพ แม้ว่าไบมูแฟนจะไม่มีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ แต่พลังจิตวิญญาณของเขาสามารถใช้เป็นจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ได้ ไปมู่ฟานเองก็มีไหวพริบและความจำที่ยอดเยี่ยม เขาสงสัยว่าเด็กน้อยทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลายครั้ง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ปรับปรุงคุณภาพทางกายภาพของเขา แต่ความเฉลียวฉลาดพรสวรรค์และสิ่งที่มองไม่เห็นอื่นๆของเขาก็เติบโตขึ้นพร้อมกับคุณภาพอย่างของเขา ปรับปรุงไปด้วยกัน ประเด็นนี้เขารู้สึกได้ชัดเจนแล้วตอนที่เรียน ความรู้เหล่านั้นที่เคยเข้าใจยาก หลังจากการปรับปรุงพันธุกรรมของเขา เห็นได้ชัดว่าเข้าใจได้ง่ายขึ้นมาก และเขารู้สึกถึงความรู้แจ้ง นอกจากนี้เมื่อรวมกับทักษะติดตัว ลิงลองฮาร์ดซึ่งได้รับการยืนยันเพื่อปรับปรุงความเข้าใจ ไปมู่ฟานก็ย่อยหนังสือเวทมนต์ระดับต่ำสองเล่มในมือของเขาได้อย่างสมบูรณ์ภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมง หลังจากผ่านไปหลายครั้งฉันก็จำมันได้แต่ก็เชี่ยวชาญทักษะการใช้งานของมันจริงๆ เขามั่นใจว่าเขาสามารถใช้พลังเหนือธรรมชาติทั้งสองนี้ได้ตราบเท่าที่เขาพยายามอีก2-3 ครั้ง ความสามารถในการทำความเข้าใจสูงเกินไป และพลังเหนือธรรมชาติที่ต่ำที่สุดนี้ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาเลย เมื่อเทียบกับความยากในการทำความเข้าใจแนวคิดทางศิลปะของดนตรีเปียโน มันเป็นเรื่องง่ายเรื่องง่ายและเขาไม่รู้สึกลำบากเลย ไปมู่ฟานคืนหนังสือพลังเหนือธรรมชาติไปยังที่เดิม จากนั้นรีบออกจากห้องสมุดและตรงไปที่หอฝึกในบริเวณใกล้เคียง เขาแทบรอไม่ไหวที่จะลองพลังของพลังเหนือธรรมชาติทั้งสองนี้ นับตั้งแต่เขามาถึงโลกนี้เขารู้ว่ามีนักรบอยู่แต่เขาไม่สามารถฝึกฝนได้ผีรู้ว่าเขาอิจฉานักรบเหล่านั้นมานานแค่ไหนแล้ว ซึ่งแตกต่างจากความรู้สึกในการใช้วัตถุแปลกปลอมเช่นเปียโน และภาพวาดนี่คือพลังที่เกิดอย่างสมบูรณ์ในร่างกายของเขา มันมีประโยชน์ที่จะใช้ความรู้สึกของความแข็งแกร่ง เมื่อเขามาถึงห้องฝึกซ้อมไปมู่ฟานก็เปิดห้องซ้อมทันทีด้วยรหัสนักเรียนของเขา จากนั้นเปลี่ยนเป็นชุดซ้อมที่เขาสวมครั้งล่าสุดซึ่งซักสะอาดแล้ว อย่างแรกคือเฟนเชียนซอร์ดอาร์ตชื่อของศิลปะดาบนี้ค่อนข้างทรงพลังและมีอำนาจเหนือกว่า แต่เป็นเพียงพลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำ และพลังของมันก็จำกัดมากนะประสาฟินอเทียนตามการแนะนำเกี่ยวกับพลังเหนือธรรมชาติ ฝึกฝนพลังเหนือธรรมชาตินี้จนถึงขีดสุดอย่างดีที่สุดดาเฉิงจุดไฟที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย ไปมู่ฟานหยิบดาบยาวจากชั้นวางอาวุธข้างๆเขาเล่นกับดาบอย่างสบายๆทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกและมันก็ไม่เลวความทรงจำที่เขาได้รับนั้นรวมเข้ากับสัญชาตญาณของเขาอย่างสมบูรณ์ทันทีที่เขาจับดาบเขาก็รู้สึกถึงความรู้สึกที่หาที่เปรียบมิได้ทันทีความรู้สึกที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นร่างกายของเขาดูเหมือนจะเป็นปรมาจารย์แห่งวิชาดาบที่ฝึกฝนวิชาดาบมานานหลายทศวรรษ เขาพยักหน้าด้วยความพึงพอใจชม หนังสือทักษะอาวุธที่เขากินจากนั้นกลั้นหายใจมองไปที่เป้าหมายเสาไม้รูปร่างมนุษย์ตรงหน้าเขา ระดมพลังจิตวิญญาณในร่างกายของเขาเพื่อหมุนเวียน และทำตามวิธีดาบเฟ่นอเถียนเส้นทางไหลและรวมเข้ากับมือในที่สุดและไหลเข้าสู่ดาบยาวผ่านมือ ในขณะนี้กล้ามเนื้อของใบมูแฟนตึงขึ้น และเขาเล็งดาบของเขาไปที่เป้าหมายเหมือนค้อน และฟันลงด้วยดาบของเขาดาบฟาดฟันกลางอากาศทำให้เกิดเสียงเสียดแทงในห้องซ้อม เจี๊ยบ ประกายแสงสีแดงเรืองรองบนใบมีดและมันเฉือนผ่านเป้าหมายด้วยพับทิ้งรอยดาบลึกไว้ในเวลาเดียวกันมันมาพร้อมกับกลิ่นที่ไม่เกรียม เห็นได้ชัดว่าพลังของเทคนิคดาบฟีนอเทียนถูกระงับตื่นเต้น ไปมู่ฟานหายใจออกเล็กน้อยจากนั้นมองไปที่ดาบยาวในมือของเขา และแสดงรอยยิ้ม ฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะใช้มันสำเร็จในครั้งแรก ฉันคิดว่าฉันต้องล้มเหลวสัก2-3 ครั้งก่อนที่จะสามารถเข้าใจได้ ความรู้สึกดูเหมือนว่ามันค่อนข้างง่าย ใช่ เขาก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าวและตรวจสอบรอยดาบบนเป้าหมายรูปร่างมนุษย์อย่างระมัดระวัง เขาเห็นว่ารอยดาบเป็นสีดำเล็กน้อยราวกับว่าถูกสัมผัสโดยวัตถุที่มีอุณหภูมิสูง นี่คือผลของเทคนิคดาบฟีนอเทียน แต่ดูอ่อนแอไปหน่อยไหมไปมู่ฟานขมวดคิ้วโดยธรรมชาติแล้วเขาได้รับการเตรียมจิตใจสำหรับพลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำอยู่แล้ว นอกจากนี้เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาชนะศัตรูด้วยศิลปะดาบเพลิงสวรรค์ โดยธรรมชาติแล้วเขาหนีจากปากกาฝึกหัดกระดานหมากรุกรูปดาวและกู่ฉินโดยไม่ลังเลนี่คือทักษะการป้องกันตัวที่แท้จริงของเขา อย่างไรก็ตามแม้จะมีการเตรียมจิตใจเขาก็ยังรู้สึกผิดหวังอย่างมากกับพลังของวิชาดาบเฟ่นอเทียน ด้วยระดับความเชี่ยวชาญของเขาในการฝึกฝนเคนโด เมื่อเขาพบกับคู่ต่อสู้ที่ต้องการเพียงให้เขาออกดาบ คู่ต่อสู้ที่สามารถฟันด้วยดาบนี้จะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ต่างกันมากซ้ำซ้อนโดยสิ้นเชิง และถ้าฝ่ายตรงข้ามเกินระดับนี้ฝีมือดาบก็จะไม่สามารถจัดการกับมันได้ และพรของทักษะดาบที่ลุกโชนก็จะยิ่งจืดชืด ไปมู่ฟานถือดาบยาวและยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆเดิมที่เขาวางแผนที่จะเรียนรู้พลังเหนือธรรมชาติที่น่ารังเกียจเพื่อที่ว่าหากมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะได้หยิบดาบของเขาออกมาและต่อสู้กับคู่ต่อสู้อย่างสิ้นหวัง แต่เทคนิคดาบของฟินอเทียนนั้นแย่เกินไป โชคดีที่สิ่งนี้ยังคงเป็นที่นิยมในระดับต่ำ ระดับพลังเหนือธรรมชาติโดยพื้นฐานแล้วนักศิลปะการต่อสู้ทุกคนในโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งได้เรียนรู้พลังเหนือธรรมชาตินี้เมื่อเขาเพิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งศิลปะการต่อสู้รวมถึงไบรุโอลี่พี่สาวคนโตซึ่งทำให้เขามีความคาดหวังสูงเกินไปสำหรับรายงานอันศักดิ์สิทธิ์นี้แต่ยิ่งคาดหวังมากเท่าไหร่ความผิดหวังก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น อันที่จริงไม่ใช่ว่าพลังของวิชาดาบของเฟ่นอเทียนอ่อนแอเกินไป แต่วิสัยทัศน์ของไปมู่ฟันนั้นสูงเกินไป นักรบในอาณาจักรปลุกปกติและอาณาจักรขัดเกลาวิญญาณ พวกเขาฝึกฝนพลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำ และคู่ต่อสู้ที่พวกเขาคิดว่าเป็นนักรบในอาณาจักรเดียวกัน แม้ว่าพรของวิชาดาบเฟนเชียนต่อพลังของวิชาดาบนั้นไม่ได้เกินจริงมากนัก แต่ก็เพียงพอที่จะย้อนกลับพลังของดาบมันจบแล้วแต่ฝ่ายตรงข้ามใบมูแฟนพิจารณาว่าเริ่มจากอาณาจักรยูยันเช่นที่ต่ำที่สุดและจุดสูงสุด WU ซังสูงสุดของอาณาจักรเขาเริ่มศึกษาคู่ต่อสู้ในอาณาจักรซิงซิ่วด้วยซ้ำ บทที่ 441 ความพยายาม ในทางตรงกันข้ามมันยังเป็นวิธีการต่อสู้กับปรมาจารย์แห่งอาณาจักร WU ซังเช่นการฝึกฝนการฆ่าพลังแห่งดวงดาวบนกระดานหมากรุกและพลังแห่งการวาดเส้นทางที่เรียกว่ากลัวการเปรียบเทียบคืออย่ากลัวที่จะอ่อนแอในการเปรียบเทียบดังกล่าวดูเหมือนว่าฝีมือดาบของฟินอเทียนจะอ่อนแออย่างมากและเป็นการดีกว่าที่จะใช้มันเพื่อรักษาพลังทางจิตวิญญาณเพื่อเป็นพรแก่พลังของหัวดาว สภาพจิตใจแบบนี้ถึงวาระแม้ว่าพลังของเทคนิคดาบของฟินอเทียนจะสูงกว่าหลายเท่า แต่ก็ยังต่ำกว่าความคาดหวังทางจิตวิทยาของใบมูแฟน ไปมู่ฟานเงียบไปครู่หนึ่งถอนหายใจด้วยความตกตะลึงเล็กน้อย ลืมไปมันเป็นทักษะเสริมประสิทธิภาพที่แจกจ่ายได้ แต่คงไม่มีโอกาสใช้ กล่าวโดยย่อสำหรับฝ่ายตรงข้ามที่สามารถจัดการกับดาบได้ ใบมีดที่แหลมคมสามารถก่อให้เกิดภัยคุกคามได้พอสมควร สำหรับคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถจัดการกับดาบได้ มันจะไม่ช่วยอะไรหากศิลปะดาบเพลิงสวรรค์แข็งแกร่งกว่าหลายเท่า หลังจากเชี่ยวชาญอีก2-3ครั้ง เขาก็เลิกใช้พลังเหนือธรรมชาติของวิชาดาบเฟนเชียนและเริ่มศึกษาพลังเหนือธรรมชาติอีกอย่างจินเก้ยีกี้ โดยไม่ลังเลใบมูแฟนพยายามใช้พลังทางจิตวิญญาณของเขาโดยตรงเพื่อระดมจินเก้และมันก็ยังเหมือนเดิมครั้งแรกที่เขาระดมพลเขาก็ทำสำเร็จทันทีจู่ๆหน้าอกหัวใจก็กลายเป็นเหมือนเตาหลอมพลังและทั้งร่างกายก็ร้อนจัดและอุณหภูมิของเลือดก็ดูเหมือนจะสูงขึ้นเล็กน้อย ภายใต้พรเช่นนี้ไปมู่ฟานรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าสมรรถภาพทางกายของเขาดีขึ้นเล็กน้อย การพัฒนานี้เป็นไปอย่างรอบด้าน ราวกับว่าเขาได้รับสารกระตุ้นที่รุนแรง สมองของเขาตื่นเต้นอย่างมาก เขากำกำปั้นอย่างแรงและโดยไม่เสียเวลาเขาเริ่มทดสอบตัวชี้วัดต่างๆในห้องซ้อมทันทีและพบว่าความเร็วความแข็งแกร่งเส้นประสาทสะท้อนกลับพลังการกระโดดและอื่นๆดีขึ้นประมาณ 10% หากคุณใช้ทักษะการใช้ดาบในสถานการณ์นี้ท่วงท่าดาบของคุณก็จะทรงพลังมากขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามพลังทางจิตวิญญาณก็ถูกใช้อย่างบ้าคลั่งเช่นกันไหวมู่ฟันอยู่ในระดับต่ำสุดของร่างกายวิญญาณเท่านั้น และหลังจากนั้นไม่ถึง10วินาที พลังวิญญาณก็หมดลงและเขาก็ถอยออกจากสถานะของจินเกอยี่ฉีและกลับสู่สภาวะปกติ จากนั้นผลข้างเคียงก็มาเมื่อรู้สึกถึงความรู้สึกเสียวซ่าเล็กน้อยจากทั่วร่างกาย ป่มู่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยยืดตัวอีกครั้งและถอนหายใจ พลังเหนือธรรมชาตินี้ไม่เหมาะอย่างยิ่ง ผลกระทบมีน้อยมากแต่ผลข้างเคียงนั้นชัดเจนฉันเข้าใจว่าทำไมไม่มีใครเลือกปฏิบัติจินเกออีฉีเท่านี้ก็เพียงพอแล้วแต่อย่างน้อยมันก็มีประโยชน์สำหรับฉันมากกว่าวิชาดาบเพลิงสวรรค์ในบางสถานการณ์ฉุกเฉินการเปิดจินเก้ยี่กี้เพื่อปรับปรุงสมรรถภาพร่างกายของฉันชั่วคราวอาจมีบทบาทสำคัญและช่วยชีวิตฉันด้วยซ้ำชีวิตคุณสามารถฝึกฝนอย่างจริงจังยิ่งไปกว่านั้นด้วยการเติบโตของพลังวิญญาณในอนาคตระยะเวลาของจินเกอยี่ฉีควรจะขยายออกไปตามลำดับแต่ผลข้างเคียงนั้นค่อนข้างลำบากไม่ทราบว่าพอจะมีวิธีไหมครับเอาง่ายๆจินเก้ทั้งหมดในลมหายใจเดียวพลังเหนือธรรมชาติที่เป็นโลหะ ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นก็เกิดแรงบันดาลใจเขามองลงไปที่จี้หยกที่ห้อยอยู่รอบคอของเขาสิ่งนี้อยู่กับเขามาเป็นเวลานานอาจกล่าวได้ว่าตั้งแต่เขาถูกนำเข้ามาในโลกนี้โดยระบบเด็กน้อยพี่สาวต้องการปกป้องเขาฉันให้จี้หยกล้ำค่านี้แก่เขาเพื่อป้องกันตัวและมันช่วยเขาได้มากในช่วงเวลานั้น อย่างไรก็ตามตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีความสามารถทั้งสี่ของชินมักรุกคัดลายมือและวาดภาพการคงอยู่ของจี้หยกก็ลดน้อยลงเรื่อยๆครั้งสุดท้ายที่เขาใช้มันคือในโลกปีศาจถึงเวลาแล้ว อย่างไรก็ตามสิ่งนี้ยังคงล้ำค่ามากชูซี่วีอวนมอบของขวัญให้กับไบรุโอลี่เมื่อเขาฝึกงานกับอาจารย์มันเป็นสมบัติที่หายากและหายากนักรบสามารถเก็บกองกำลังไว้ล่วงหน้าแล้วใช้อย่างฉีขับเคลื่อนมันค่อนข้างทรงพลังนักศิลปะการต่อสู้ทุกคนจะหาวิธีซื้อสินค้าประเภทนี้ทุกที่เพื่อปกป้องพันธมิตรของพวกเขา ดังนั้นในช่วงเวลาวิกฤตพลังที่เก็บไว้ในจี้หยกนี้ยังสามารถช่วยชีวิตเขาได้ ตอนนี้จี้หยกนี้ได้กักเก็บพลังไว้2เส้นหนึ่งคือพลังของเสือขาวของพี่สาวคนโตไปรัวลี่ซึ่งเทียบได้กับนักรบที่เปิดสมบัติเต็มแรงอีกอันคือพลังของนกสีแดงชาติของน้องสาวคนที่สองไปรัวเหยียนเทียบเท่ากับจุดสูงสุดของยูยานเช่นเรียม ขีดจำกัดของจี้หยกคือจุดสูงสุดของอาณาจักร WU ซางไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ทนไม่ได้ดังนั้นเขาจึงสามารถใช้มันได้นานแต่เป็นเพียงการบริโภคเพียงครั้งเดียวและเขามีหาคนมาเติมพลังหลังใช้หมดแค่นั้นแม้จะลำบากกว่าแต่อย่างอื่นก็สมบูรณ์แบบและยังเป็นอาวุธวิเศษที่ช่วยชีวิตเขานอกเหนือจากฉินที่การประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพอย่างไรก็ตามอย่างที่สามารถเปิดใช้งานได้และการอ่อนล้าของพลังจิตจะไม่ส่งผลกระทบต่อพลังภายใน ในขณะนี้ความคิดของไบมูแฟนคือเนื่องจากพลังของเสือขาวของไบรูโอลี่พี่สาวคนโตถูกเก็บไว้ในนั้นและเสือขาวเป็นสัตว์ร้ายโลหะระดับสูงสุดหนึ่งในช้างสี่ตัวและหนึ่งในนักสู้วิญญาณที่ใกล้ชิดกับดาวมากที่สุดถ้าเขาสามารถบันดาลได้พลังของเสือขาวในจี้หยกจะไม่กลายเป็นการโจมตีแต่ปะทุขึ้นในร่างกายของเขาเองด้วยความช่วยเหลือของพลังเสือขาวในการรวบรวมจินเก้ผลจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามมันมีพลังมากกว่าการใช้พลังวิญญาณที่น่าสงสารของตัวเองอย่างแน่นอน แม้อาจมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่คาดคิดไปมู่ฟานกระตือรือร้นที่จะลองแม้ว่ามันจะยากสักหน่อยในการใช้งานแต่ตราบใดที่เขาควบคุมมันอย่างเหมาะสมเขาก็สามารถทำได้ มาลองดูกันถ้ามีอะไรผิดพลาดจะได้หยุดทันทีห้องซ้อมสามารถตรวจจับสภาพร่างกายของผู้ใช้ได้หากจู่ๆสภาพร่างกายของผู้ใช้ก็ไม่น่าพอใจนักฉันจะรีบเข้าไปช่วยชีวิตผู้คนในครั้งแรกดังนั้นฉันจึงสามารถลองในสถานที่นี้ได้อย่างปลอดภัยและกล้าหาญ โดยไม่ต้องกังวลว่าจะฆ่าตัวตายไปมู่ฟานตัดสินใจที่จะนั่งลงและออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูพลังวิญญาณของเขา ตอนนี้เขามีพลังวิญญาณและพลังวิญญาณที่ทรงพลังแล้วหากเขาต้องการระดมพลังงานที่เก็บไว้ในจี้หยกเขาไม่จำเป็นต้องใช้หยางฉีเพื่อเปิดใช้งานเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไปและสามารถใช้พลังวิญญาณหรือพลังวิญญาณแทนได้ดังนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงพลังงานด้านลบหลังจากที่จี้หยกดูดพลังชี่จนแห้งก็เกิดปรากฏการณ์ที่นุ่มนวลและอ่อนแอขึ้น หลังจากนั้นไม่นานพลังวิญญาณของเขาฟื้นคืนสู่ระดับสูงไปมู่ฟานยืนขึ้นอีกครั้งถือจี้หยกที่คอของเขาในมือของเขาจ้องมองไปที่หมอกหอนาสีขาวบริสุทธิ์ภายในด้วยความคิดทันใดนั้นความรู้สึกหยาบกร้านภายในพลังเสือขาวถูกเขาดึงออกมาและเข้าสู่ร่างกายของเขาผ่านฝ่ามือของเขา บูมไปมู่ฟานรู้สึกเพียงว่าแขนขาและกระดูกของเขาเต็มไปด้วยพลังเสือขาวที่อุดมสมบูรณ์อย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งไหลเวียนอย่างต่อเนื่องไปตามเส้นเมริเดียนและมันเพียงระงับพลังวิญญาณในร่างกายของเขาในทันทีและถูกบีบเข้าที่มุมของร่างกายของเขาไม่กล้าขยับความประหลาดใจแสดงบนใบหน้าของเขาอย่างช่วยไม่ได้ บทที่ 442 การใช้เวทมนต์ของหยางกี้ ไม่ใช่ว่าไปมู่ฟานไม่เคยเห็นพี่สาวคนโตเคลื่อนไหวตรงกันข้ามเขาเคยเห็นมาหลายครั้งแล้วและมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังของอาณาจักรทิเบตทั้งห้า อย่างไรก็ตามนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงพลังที่ครอบครองโดยนักรบ WU ซางเรียมซึ่งเต็มไปทั้งตัวของเขาและยิ่งใหญ่มาก หากพลังของพยัคฆ์ขาวที่เติมอยู่ในร่างกายของเขาในขณะนี้เทียบกับคลื่นที่ซัดสาดพลังทางจิตวิญญาณที่เขาฝึกฝนจะเทียบเท่ากับหยดน้ำเล็กๆซึ่งไม่มีนัยสำคัญแปลกเดิมทีไปมู่ฟานกังวลว่าเมื่อเขาดูดซับพลังของเสือขาวเข้าไปในร่างกายของเขาร่างกายและเส้นลมปราณของเขาจะรับไม่ไหวดังที่กล่าวไว้ในนิยายโทรทัศน์เหล่านั้นและเขาจะระเบิดจนตายถ้ามันร้ายแรงเขาวางแผนที่จะขอความช่วยเหลือแต่เขาไม่คาดคิดว่าพลังของเสือขาวที่ถูกดูดกลืนนั้นอ่อนโยนอย่างน่าประหลาดใจแม้จะยิ่งใหญ่และปั่นป่วนแต่ก็ไม่หงุดหงิดและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปรับตัวให้เข้ากับร่างกายของเขานอกนั้นไม่ปวดมาก นี่มันแปลกจริงๆ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่พลังที่เขาฝึกฝนเองและไม่ใช่ของเขาดังนั้นพลังของเสือขาวจึงหลุดรอดออกไปทุกวินาที และไม่มีทางที่จะรักษามันไว้ได้ ป่มู่ฟานเพิ่งโผล่ขึ้นมาและต้องการใช้เสือขาวตัวนี้ ความคิดที่จะปรับปรุงการฝึกฝนของเขาด้วยพลังแห่งพลังก็ดับลงทันที และดูเหมือนว่าเขายังต้องทำมันอย่างต่อเนื่อง ทีละขั้นตอนและไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เวลามีจำกัดก่อนที่พลังของเสือขาวจะสูญเสียไปมากเกินไป ป่มู่ฟานใช้พลังเหนือธรรมชาติของเขาเปลี่ยนพลังของเสือขาวในร่างกายของเขาให้กลายเป็นอาวุธทองคำทันที กระบวนการทั้งหมดเป็นไปอย่างราบรื่นมาก เสือขาวเป็นของทองคำและเป็นสัตว์สีธาตุวันกี้ ถูกควบแน่นและกลายเป็นเตาหลอมพลังงานที่มองไม่เห็นเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกายทั้งหมด ทันใดนั้นพลังที่ทรงพลัง10 เท่าและแข็งแกร่งกว่าเดิม100 เท่าเต็มแขนขาและกระดูกของไปมู่ฟานทำให้เขาตกใจเล็กน้อย ไปมู่ฟานรู้สึกถึงพลังนี้อย่างระมัดระวัง และแววตาที่ไม่เชื่อก็ฉายชัดไปทั่วใบหน้าของเขา มีการเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นนี้หรือ นี่ก็เช่นกัน เขาตกใจเล็กน้อยจนพูดไม่ออก หลังจากเปลี่ยนพลังของเสือขาวเป็นจินเก้กี้กี้ ไปมู่ฟานรู้สึกว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเพิ่มขึ้นจนเกินจริง เขากำหมัดแน่นเกร็งกล้ามเนื้อและชกหมัดไปที่เสารูปร่างมนุษย์ตรงหน้าเขา มีเสียงหวีดร้อง โซและอากาศก็ระเบิดเป้าหมายหลักที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ซึ่งไม่สามารถตัดออกได้นั้นถูกหักออกเป็นสองส่วนด้วยหมัดของเขา และส่วนบนก็ลอยออกไปกระแทกพื้นห่างออกไป10 เมตร บนผนังห้องซ้อมด้านนอกมันถูกทุบเป็นชิ้นๆ ไปมู่ฟานตกตะลึงไปครู่หนึ่งมองลงไปที่กำปั้นของเขาด้วยความงุนงง เขายังได้เห็นความแข็งแกร่งทางกายภาพในระดับนี้ ในการต่อสู้ซ้อมเมื่อวานนี้เมื่อนักรบแห่งเซรินต่อสู้กันพวกเขาส่งเสียงดังเสียดแทงด้วยหมัดและลูกเตะซึ่งใกล้เคียงกับการกระแทกระดับโซนิกบูมมาก ฉันได้ยินมาว่าหลังจากนักรบแห่งเซรินไปถึงอาณาจักรแห่งดวงดาวแล้วความแข็งแกร่งทางกายภาพของพวกเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และพวกเขาสามารถฝ่าคลื่นโซนิกบูมด้วยหมัดและเตะ นอกเหนือจากระดับแล้วนี่หมายความว่าในขณะนี้เขาใช้พลังของเสือขาวของพี่สาวคนโตเพื่อระดมจินเกออฉีฉี ครอบครองความแข็งแกร่งทางกายภาพชั่วคราวที่เทียบได้กับนักสู้ในอาณาจักร WU ซัง ยิ่งกว่านั้นมันเป็นความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ใกล้เคียงกับนักรบของเซรินซึ่งแข็งแกร่งกว่าคุณภาพทางกายภาพของนักรบดั้งเดิมมาก แต่มันก็สายเกินไปที่จะมีความสุข ป่มู่ฟานเปลี่ยนสีทันใดและจินเกออทำให้เขาซึ่งเป็นคนธรรมดามีคุณสมบัติทางกายภาพเทียบได้กับอาณาจักรห้าสร้าง แม้ว่าการเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่านี้จะทรงพลัง แต่ใครๆก็จินตนาการถึงผลข้างเคียงที่ตามมาได้ นอกจากนี้ยังน่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เกือบจะในทันทีที่จินเกออก่อตัวขึ้น ป่มู่ฟานรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่เต็มไปทั้งตัวของเขา และความมีชีวิตชีวาที่อุดมสมบูรณ์และความแข็งแกร่งในร่างของเขากำลังจะระเบิดเขา ฉันต้องหยุด ใบหน้าของใบมูแฟนน่าเกลียดมากเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะกลายเป็นแบบนี้ แผนเดิมของเขาคือใช้พลังเสือขาวของพี่สาวเพื่อทำให้พลังของจินเกออแข็งแกร่งขึ้น แต่ใครจะคิดว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องดีที่จะแข็งแกร่งเกินไป เขารู้สึกว่าเขาจะตายจากการฟันเฟืองของพลังที่ทรงพลังเกินไปในร่างกายของเขา ความสุขสุดขีดนำมาซึ่งความเศร้า ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้ในเวลานี้ หากบุคคลภายนอกต้องการช่วยให้พลังในร่างกายของเขาราบรื่น มันจะสร้างความขัดแย้งมากขึ้นและทำให้เขาตายเร็วขึ้น ไม่มีทางที่จะขอความช่วยเหลือคุณสามารถผ่านสิ่งนี้ได้ด้วยตัวคุณเองเท่านั้น ขณะที่ป่ายมู่ฟานกำลังคิดอย่างกระวนกระวายเกี่ยวกับวิธีการช่วยเหลือตนเอง ทันใดนั้นพลังงานหยางที่รุนแรงในร่างกายของเขาดูเหมือนจะรู้สึกถึงวิกฤต และพลังงานหยางสีทองที่ฝังแน่นอยู่ในตันเถียนล่างอย่างเชื่อฟังก็ไหลออกมา และในพริบตาเดียวก็ไหลไปตามเส้นเมริเดียน มันแพร่กระจายไปยังแขนขากระดูกอวัยวะภายในและยับยั้งจินที่โมโหร้าย หยางกี้นี้เป็นของใบมูแฟนอย่างสมบูรณ์หยางกี้สีทองมักจะเชื่องและว่านอนสอนง่าย ไม่ว่าใบมูแฟนจะทำอะไรก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆครั้งสุดท้ายที่เขาใช้พลังจิตของเขาสร้างสะพานนกกางเขนเพื่อก้าวไปบนถนนแห่งการเพาะปลูก เขาทำได้เพียงแงะร่องรอยของหยางฉีสีทองเท่านั้น พลังที่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองให้ตรงตามมาตรฐานของร่างกายวิญญาณ และสร้างแหล่งพลังวิญญาณระหว่างคิ้ว หลังจากนั้นมันก็เงียบลงอีกครั้ง และจะเคลื่อนไหวเมื่อดูดซับหยางฉีเท่านั้น แต่ในขณะนี้เมื่อเผชิญกับวิกฤตชีวิตและความตายที่มาจากพลังที่ไม่คุ้นเคยที่ท่วมท้นในร่างกาย พลังงานหยางสีทองก็ครอบงำอย่างฉับพลัน ราวกับผู้ยิ่งใหญ่จักรพรรดิและในลมหายใจเดียวเขาหันจินเก้ที่วุ่นวายอากาศถูกระงับ ความรู้สึกอึดอัดราวกับว่าเขากำลังจะระเบิดและตายในทันใดก็หายไป และไปมู่ฟานกอดไม่ได้ที่จะมึนงงเล็กน้อย มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปได้ไหม วิกฤตชีวิตและความตายได้รับการแก้ไขแล้วเขาไม่ตอบสนองเล็กน้อยตอนนี้อย่างกี้รู้สึกถึงวิกฤตและเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง เขาเองก็ไม่ตอบสนองแม้แต่น้อยเมื่อเขากลับมารู้สึกตัวจินเก้กี้และอย่างกี้สีทองในร่างกายของเขายังคงดูแปลกๆสมดุล จินเก้ซึ่งเปลี่ยนอย่างต่อเนื่องจากพลังของเสือขาวเต็มร่างกายของเขา ตามการพัฒนาดั้งเดิมเขาควรจะถูกบีบคอจนตายด้วยพลังที่ทรงพลังเกินไปนี้ โลหิตว่างเปล่าเหี่ยวเฉาและตายพูดสั้นๆก็คือความตายอยู่ดี คุณภาพของร่างกายดีขึ้นมากเกินไป และภาระในร่างกายก็น่ากลัวมากเช่นกัน แต่ในขณะนี้พลังงานหยางสีทองไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาโดยอัตโนมัติในช่วงวิกฤตปกป้องแขนขาและกระดูกของเขาจินเกอยังซื่อสัตย์มากราวกับว่าอยู่ภายใต้การคุกคามของพลังงานหยางสีทอง เขาขดตัวเป็นทุกข์เขาไม่กล้าทำร้ายเขาแม้แต่น้อย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็พัฒนาคุณภาพร่างกายอย่างต่อเนื่อง ปล่อยให้เขาจะได้รับความแข็งแกร่งทางกายภาพเทียบได้กับนักศิลปะการต่อสู้ในอาณาจักร WU ซางแต่ผลข้างเคียงก็เหมือนกับเมื่อเขาใช้พลังจิตวิญญาณของเขาเองเพื่อกระตุ้นทองคำใกล้ถึงเวลาที่เกอจะโกรธแล้ว บทที่ 443 ไพ่หลุมใหม่ พลังหยางมีประโยชน์แบบนี้จริงหรือ ไปมู่ฟานรู้สึกเหลือเชื่อเล็กน้อยและอยู่ในความงุนงง การพัฒนานี้เป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงสำหรับเขา พลังงานหยางสีทองที่อยู่ในตันเถียนล่างช่วยชีวิตเขาไว้ในช่วงเวลาวิกฤตนี้และปราบปรามจินเกอ เมื่อนึกถึงสถานการณ์ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ที่จะเหงื่อเย็นเมื่อความคิดนั้นปรากฏขึ้นจิตใจของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และ IQ ของเขาก็ลดลงเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะคิดว่าจะต้องมีปัญหา แต่เขาไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่เช่นนี้ อย่าเสี่ยงแบบนี้อีกเลย หลังจากค่อยๆสงบลงใบมูแฟนก็รู้สึกถึงพลังอันทรงพลังในร่างกายของเขาในขณะนี้ ราวกับว่าเขามีพลังและความแข็งแกร่งที่ไม่สิ้นสุด ทันทีที่ใช้โอกาสนี้เขาทดสอบความเร็วความแข็งแกร่งปฏิกิริยาตอบสนองและคุณสมบัติอื่นๆในห้องซ้อมอีกครั้ง หลังจากการทดสอบหนึ่งรอบผลลัพธ์ก็เหมือนกับที่เขาคาดเดาไว้อย่างไม่น่าแปลกใจ ในสถานะนี้สมรรถภาพทางกายของเขาเปรียบได้กับนักรบที่เปิดสมบัติ และเทียบเท่ากับของเซรินที่เชี่ยวชาญด้านความแข็งแกร่งทางกายภาพเมื่อเทียบกับวอริเออร์ดั้งเดิมนั้นสูงมากประมาณครึ่งนาทีผ่านไปพลังของเสือขาวในร่างกายของใบมูแฟนหมดลงอย่างสมบูรณ์พลังเหนือธรรมชาติของจินเก้ไม่สามารถคงอยู่ได้และคุณภาพทางกายภาพของเขาก็กลับสู่รูปร่างเดิมทันที ในขณะนี้ใบมูแฟนรู้สึกอ่อนแออย่างมากที่ท่วมท้นร่างกายของเขา และร่างกายของเขาก็เหนื่อยล้าอย่างมาก ราวกับว่าเขาวิ่งมาหลายสิบกิโลเมตรในลมหายใจเดียว ราวกับว่าเขากำลังจะล้มลงเขาขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้อึดอัดมาก นอกจากนี้เขายังเข้าใจว่านี่เป็นภาพลวงตาที่เกิดจากการเพิ่มขึ้นและลดลงของอำนาจในช่วงเวลาสั้นๆเขาเพิ่งมีประสบการณ์ความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์แต่ทันทีที่พลังเหนือธรรมชาติสิ้นสุดลงเขาก็เปลี่ยนกลับเป็นร่างปกติทันทีช่องว่างทางจิตใจที่แข็งแกร่งนี้ทำให้เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าราวกับว่าเขาอ่อนแอมากแต่ความจริงแล้วเขาเพิ่งเปลี่ยนกลับไปสู่สภาพร่างกายเดิม เมื่อคำนึงถึงเรื่องนี้ไปมู่ฟานรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยในตอนแรกแต่เขาปรับความคิดได้อย่างรวดเร็ว ในเวลานี้เขาสงบลงอย่างสมบูรณ์เมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วไปมู่ฟานรู้สึกคลุมเครือว่าไม่ใช่อย่างฉีของทุกคนที่มีผลกระทบที่ทรงพลังเช่นนี้มันจะเกินจริงเกินไปที่จะทำบางสิ่งที่สามารถทำได้กับอย่างกี้ที่หายากใน 1,000 ปี แต่พูดตามเหตุผลแล้วเขาเป็นเพียงมือใหม่ที่เพิ่งก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝนไม่ว่าจินเกอจะว่านอนสอนง่ายและเชื่อฟังเพียงใดเขาก็ไม่ควรต้านทานพลังนี้ได้แต่สิ่งที่แปลกก็คือไม่เพียงแต่เขาสามารถต้านทานมันได้เท่านั้นแต่เขายังสามารถใช้พลังนี้เพื่อแสดงความแข็งแกร่งที่เทียบได้กับชายที่แข็งแกร่งในไฟซางเรียมซึ่งเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย นี่อาจเป็นปัญหากับร่างกายของฉัน ปล่อยมู่ฟานมองลงไปที่ฝ่ามือของเขาอย่างครุ่นคิด งอนิ้วทั้งห้าของเขา2-3 ครั้ง และทำสมาธิอย่างลับๆ ภายใต้การปรับระบบใบหน้าของเด็กน้อยให้เหมาะสมครั้งแล้วครั้งเล่า ร่างกายของฉันไม่เพียงแต่ปรับปรุงคุณภาพของหยางฉีเท่านั้น รูปร่างหน้าตาสมบูรณ์แบบมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ไม่รู้จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับตัวฉันเอง ดังนั้นร่างกายของฉันจึงสามารถทนต่อแรงเสือขาวขนาดใหญ่เช่นนี้ได้โดยไม่ทรุดลง แต่สิ่งที่ตามมาฉันก็มีคำถามเช่นกันนั่นคือฉันไม่รู้ว่าฉันจะทนพลังของจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของใครก็ได้ หรือมีเพียงพลังของนักรบหญิงที่ดูดซับพลังหยางของฉันเท่านั้น ฉันจะทนได้หรือไม่ ดวงตาของใบมูแฟนกระพริบและเขาก็ตระหนักถึงประเด็นสำคัญไบรุโอลี่พี่สาวคนโตได้ดูดซับพลังหยางของเขาและเป็นคนแรกที่ดูดซับมันหากเป็นเพราะสิ่งนี้ที่เขาสามารถต้านทานพลังเสือขาวของไบรุโอลี่ได้สิ่งนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจ ระบบเด็กผู้ชายมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่จากตัวเขาเอง ตั้งแต่นานมาแล้วเขาสงสัยอย่างคลุมเครือถึงความหมายที่อยู่เบื้องหลังการปล่อยภารกิจหลักอย่างต่อเนื่องโดยระบบบอยๆทำให้ผู้หญิงจำนวนมากขึ้นสามารถดูดซับพลังหยางของตนได้ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้อย่างแน่นอนเพื่อฝึกฝนตัวเองให้เป็นเด็กผู้ชายและยังมีวิธีอื่นที่เร็วกว่าและเหมาะสมกว่าเมื่อเวลาผ่านไปความสงสัยที่เขาพบก็ค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่นี่เป็นเพียงการเดาส่วนตัวของฉันนี่เป็นสิทธิพิเศษสำหรับการรับรองหรือไม่ ในอนาคตฉันสามารถหาโอกาสให้นักรบที่มีความมั่นใจเพียงพอแต่ยังไม่ดูดซับพลังหยางของฉันเพื่อพยายามเทพลังแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้เข้าสู่ร่างกายของฉันแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่ส่วนก็ตามส่วนเล็กๆก็สามารถตรวจสอบผลลัพธ์ได้เช่นกัน ไปมู่ฟานตัดสินใจในความเป็นจริงเขายังมีผู้สมัครที่เหมาะสมอยู่ในใจและนั่นคือครูชูซี่วีอวนพี่สาวของไบรุโอลี่ สำหรับอาจารย์ชูซี่วีอวนเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าอีกฝ่ายจะไม่ทำร้ายเขา หลังจากค้นพบตอซังนี้ไปมู่ฟานก็ลูบคางของเขาและสรุปผลได้และเสียของการทดสอบพลังเหนือธรรมชาตินี้ ก่อนอื่นฉันยืนยันว่าพลังเหนือธรรมชาติของเฟนเชียนซอร์อาร์ตนั้นอ่อนแอมากและไม่จำเป็นต้องศึกษาในเชิงลึก แต่พลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำนี้ไม่สามารถลงลึกได้เพียงพอ ประการที่2จินเก้ทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากพลังเหนือธรรมชาตินี้มีความเข้ากันได้สูงมากกับพลังของเสือขาวที่ควบคุมการฆ่าฟังก์ชันเวทมนต์ใหม่ของกี้แม้ว่าฟังก์ชันเวทมนต์นี้จะไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาเองแต่ก็ดีมากเช่นกัน ซึ่งหมายความว่าตอนนี้เขามีโฮการ์ดที่ทรงพลังเป็นพิเศษตราบใดที่จี้หยกเก็บชิ้นส่วนของพลังเสือขาวของพี่สาวไว้ล่วงหน้าเขาสามารถดึงพลังเสือขาวนี้เข้าสู่ร่างกายของเขาในช่วงเวลาสำคัญและเปลี่ยนให้เป็นอาวุธทองคำความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาเพิ่มสูงขึ้นถึงระดับของนักรบ WU ซางเรียมทันทีเมื่อเขาคิดว่าในอนาคตเมื่อคนอื่นเห็นว่าเขามีเพียงพลังเหนือธรรมชาติเช่นทักษะเปียโนทักษะการวาดภาพและทักษะหมากรุกพวกเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาอ่อนแอมากและในที่สุดก็เข้าหาเขาด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งทันใดนั้นก็ขว้างกู่ฉินและพู่กันและระเบิดพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวออกมาเพื่อประจันหน้าด้วยกำปั้นและเท้าของคู่ต่อสู้สถานการณ์แบบนั้นน่าคิดสักนิดและใบหน้าของศัตรูคงจะตื่นเต้นมากเมื่อทำเช่นนั้นเวลาใช่ไหม นอกจากนี้ความแข็งแกร่งทางกายภาพที่ทรงพลังนี้ยังชดเชยความอ่อนแอของใบมูแฟนที่อ่อนแอมาโดยตลอดแม้ว่าความแข็งแกร่งนี้จะเป็นเพียงครึ่งนาทีแต่ก็ยังสามารถมีบทบาทเพียงพอในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับศัตรูหรือหลบหนีพลังนี้สามารถใช้เพื่อเอฟเฟกต์ที่ยอดเยี่ยมภายใต้การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพอันน่าอัศจรรย์ที่เกิดจากพลังของเสือขาวพลังหยางที่รุนแรงและร่างกายพิเศษของเขาพลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำของจินเก้ยีกี้ไม่สามารถเรียกว่าระดับต่ำได้อีกต่อไปความน่าสะพรึงกลัวที่เพิ่มขึ้นเป็นพันเท่าแม้แต่ผู้มีพลังเหนือธรรมชาติก็ทำไม่ได้และมีเพียงเขาเท่านั้นที่ทำได้หากมีคนอื่นเข้ามาทั้งสามขาดสิ่งหนึ่งไปหรือจะไม่มีผลกระทบใดๆเลยหรือสุดท้ายพวกเขาก็จะระเบิดตายดังนั้นกระบวนการนี้จึงไม่สามารถทำซ้ำได้โดยผู้อื่น บทที่ 444 การแปลงร่างจี้หยกสรุปแล้วพลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำของจินเก้ยี่กี้ถือได้ว่าเปลี่ยนความเสื่อมโทรมเป็นเวทมนต์ในมือของใบมูแฟนและสามารถใช้เป็นไพ่หลักในอนาคตได้การระเบิดของพลังในครึ่งนาทีดูเหมือนจะสั้นมากแต่จริงๆแล้วสามารถใช้งานได้แล้วให้เขาทำอะไรหลายๆ อย่างไรก็ตามคุณต้องระมัดระวังในการใช้งานและไม่ควรใช้เบาๆเว้นแต่จะมีความจำเป็นอย่างยิ่งภาระในร่างกายยังคงมีอยู่มากพอสมควรและไปมู่ฟานก็ยังไม่ได้รับการผ่อนปรนจนถึงตอนนี้ หลังจากตระหนักว่าเขามีวิธีการที่สำคัญเพิ่มเติมจิตใจของใบมูแฟนก็ตื่นตัวขึ้น ฉันสามารถเก็บพลังของเสือขาวได้ครึ่งหนึ่งและพลังของซูซาคุอีกครึ่งหนึ่งไว้ในจี้หยกนี้และจินเก้เป็นพลังเหนือธรรมชาติที่เป็นโลหะดังนั้นพลังที่เหลืออยู่ของซูซาคุในนั้นจะต้องเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดใช้งานโดยไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ซูซาคุถ้าพลังของเสือขาวถูกแทนที่ด้วยพลังของเสือขาวของพี่สาวแต่ด้วยวิธีนี้มันสามารถใช้ได้เพียงครั้งเดียวและพลังของเสือขาวทั้งหมดจะถูกใช้ขึ้นครั้งเดียวซึ่งเป็นปัญหา ดวงตาของไปมู่ฟานเป็นประกายและเขาคิดกับตัวเองว่าเมื่อมองย้อนกลับไปฉันจะถามว่ามีวิธีใดบ้างที่จะดัดแปลงจี้หยกนี้เพื่อให้สามารถเก็บพลังของเสือขาวได้สองส่วนในเวลาเดียวกันตอนนี้ พลังฉันสามารถใช้จินเก้ได้สองครั้งทำไมฉันไม่กลับไปถามตอนนี้มันยังเช้าอยู่มันชดเชยความอ่อนแอของร่างกายแม้ว่ามันจะเป็นเพียงวิธีการระเบิดชั่วคราวแต่ก็ยังทำให้ไปมู่ฟานพอใจมากในฐานะที่เป็นผู้ชายที่มีมุมมองปกติของโลกแม้ว่าเขาจะมีวิธีการฆ่าที่ดีด้วยระบบเด็กผู้ชายแต่สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นวรรณกรรมและศิลปะเช่นกู่ฉินกระดานหมากรุกพู่กันและอื่นๆแต่สมรรถภาพทางกายของเขาคือยังเหมือนคนธรรมดาทุกครั้งต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากหัวดาวเพื่อบินข้ามกำแพงแต่ตอนนี้ฉันมีทุนที่จะทำตัวเหมือนลูกผู้ชายตะโกนอูล่าโอล่าโอล่าในใจลึกๆและมีการต่อสู้แบบหมัดต่อตัวกับศัตรู สิ่งเดียวที่ยุ่งเหยิงคือผู้ปฏิบัติธรรมในโลกนี้เป็นผู้หญิงทั้งหมด บางครั้งเห็นสาวสาวสวยๆก็อดใจไม่ไหว แต่ที่ที่มีผู้คนเรียกว่ามีข้อพิพาท ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาครอบครองสุดยอดพลังหยาง ซึ่งเป็นทรัพยากรล้ำค่าที่สามารถกระตุ้นความโลภของนักรบได้ เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เขายังสามารถตัดสินใจฆ่าได้เขาตัดสินใจแล้วว่าจะฆ่าสาวกหลายคนของทั้งสามนิกายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งประสบการณ์ เขายังมีความมุ่งมั่นในระดับนี้ โดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปไปมู่ฟานเกือบจะได้พักผ่อนแล้ว ดังนั้นเขาจึงไปอาบน้ำในห้องน้ำของห้องซ้อม เปลี่ยนเสื้อผ้าและรีบกลับบ้านอีกครั้ง พลังของเสือขาวในจี้หยกถูกใช้ไปหมดแล้ว ดังนั้นฉันต้องขอให้พี่สาวคนโตเติมมัน และยังไงก็ตามขอถามเกี่ยวกับการดัดแปลงจี้หยก การมีพยัคฆ์ขาวอยู่ในตัวตลอดเวลาจะปลอดภัยกว่า มิฉะนั้นเมื่อมีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ความจริงที่ว่าพลังของพยัคฆ์ขาวไม่ได้ถูกเติมเต็มในจี้หยกจะกลายเป็นลางสังหรณ์ของการบดขยี้ตนเอง ทันทีที่เขาเข้าประตูไปมู่ฟานเห็นว่าพี่สาวสองคนลุกขึ้นแล้วและกำลังนั่งกินขนมปังและนมที่โต๊ะอาหาร เช้านี้เนื่องจากต้องรีบออกไปรับพลังพิเศษจึงไม่ได้ทำอาหารเช้า และทั้งสามคนก็กินกันอย่างจำเจ เสี่ยวฟาน คุณไม่ได้ออกไปทำอะไรเหรอ กลับมาทำไม ไบรุโอยานเห็นเขาและถามด้วยความประหลาดใจไบรุโอลี่ยังมองอย่างสงสัยข้อความที่ไปมู่ฟานทิ้งไว้ก่อนออกไป สองสาวได้เห็นมันแล้วและพวกเขาวางแผนที่จะโทรหาไปมู่ฟานเพื่อถามเกี่ยวกับสถานการณ์ เนื่องจากอุบัติเหตุขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในเวทีเมื่อวันนี้ ความคิดเห็นของสาธารณชนจึงกลับหัวกลับหาง และเมืองเซี่ยก็ไม่สบายใจเล็กน้อยเนื่องจากเชื่อกันว่าบลัดมูนเซ็กอยู่เบื้องหลังดังนั้นตอนนี้ทุกคนจึงเห็นพ้องต้องกันว่าบลัดมูนเซ็กได้ฝังตัวในเซี่ยเฉิงเรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นกรณีจริงยกเว้นเหตุการณ์ในเวทีเว่ยลันยี่ล่อพวกเขาออกไปและสมาชิกบลัดมูนเซ็กได้เปิดเผยที่อยู่ของพวกเขาและตอนนี้นักรบแดเกียกำลังพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อติดตามเบาะแสของคนกลุ่มนี้ ไปมู่ฟานกำลังออกจากขอบเขตของโรงเรียนศิลปะการต่อสู้อันดับหนึ่งในเวลานี้ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกกังวลโดยธรรมชาติแม้ว่าไปมู่ฟานจะมีปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สองคนของอาณาจักรแห่งดวงดาวคอยปกป้องเขาตลอดเวลาแต่ความกังวลของพวกเขาก็ไม่สามารถขจัดออกไปได้ทั้งหมด ฉันอยากออกไปข้างนอกจริงๆแต่ยังไม่ถึงเวลาดังนั้นฉันจะกลับก่อนฉันต้องการคุยกับซิสเตอร์ลี่เกี่ยวกับบางสิ่งไปมู่ฟานอธิบายในขณะที่หยิบจี้หยกที่คอของเขาออกมาตรงประเด็นไปรัวลี่ถามโดยตรงพี่สาวมีวิธีใดบ้างที่คุณสามารถดัดแปลงจี้หยกนี้เพื่อให้สามารถเก็บพลังเสือขาวสองเส้นได้ในเวลาเดียวกันเพื่อให้สามารถใช้ได้สองครั้งก่อนที่ไบรุโอลี่จะพูดไบรุโอยานซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอก็วางขนมปังและนมในมือของเธอแล้วและพูดด้วยความโกรธว่าทำไมเซี่ยวแฟนคุณไม่ชอบพลังซูซาคุของฉันคุณต้องการมันจากจี้หยกกำจัดมันไปมู่ฟานรีบพูดฉันไม่ได้หมายความอย่างนั้นฉันแค่รู้สึกว่าฉันรู้สึกว่าซิสเตอร์ลี่ได้เปิดสมบัติชิ้นที่สองแล้วและความแข็งแกร่งของเธอก็เพิ่มขึ้นมากถ้าจี้หยกเก็บพลังของเสือขาวได้เมื่อฉันเปิดใช้พลังภายในพลังที่ปะทุก็จะแข็งแกร่งขึ้นเช่นกัน เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เมื่อเห็นว่าไปรั่วเหยียนยังคงจ้องมองดวงตาของเธอด้วยความโกรธไปมู่ฟานกล่าวเสริมแล้วฉันจะออกไปข้างนอกบางทีฉันอาจจะอยู่ข้างนอกทั้งวันแล้วกลับมาตอนกลางคืนเซี่ยเฉิงน้อยมันอันตรายหรือไม่ และถ้าพลังของเสือขาวถูกเก็บไว้ในจี้หยกฉันก็จะปลอดภัยมากขึ้น เขาไม่สามารถพูดความจริงได้ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงหาข้อแก้ตัวที่ดูสมเหตุสมผลเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนี้ใบหน้าของไปรัวเอี้ยนก็อ่อนลงเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจนักแต่เพื่อความปลอดภัยการเก็บพลังเสือขาวของไบรุโอลี่ไว้ในจี้หยกก็เป็นทางออกที่ดีกว่า แต่เธอก็สังเกตเห็นจุดสำคัญเช่นกัน หันศีรษะไปมองไบรุโอลี่ที่อยู่ข้างๆเธอเหล่ตาแล้วถามว่าพี่สาวคุณประสบความสำเร็จแล้วหรือยังไบรุโอลี่แสดงรอยยิ้มตื้นๆกัดขนมปังอย่างลวกๆและพูดว่าฉันเพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้และตอนนี้ฉันได้เปิดสมบัติชิ้นที่สองแล้วฉันยังไม่มีเวลาบอกคุณขอบคุณเช่นกันถึงเสี่ยวฟานน้องสาวที่ดีคุณยังติดอยู่ในอาณาจักรยูยานเช่นหรือไม่ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องทำงานให้หนักมิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถตามฉันทันถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ต่อไป เพิ่งฉันจะทะลวงผ่านเร็วๆนี้แค่วันนี้เท่านั้นไป๋รุ่ยเหยียนแอบกัดฟันของเธอด้วยใบหน้าที่อ่อนโยนแต่เธอคิดอย่างขมขื่นในใจเธอไม่ได้ทะลุทะลวงด้วยการดูดซับพลังหยางของเสี่ยวฟานเมื่อคืนนี้หรือ อะไรถ้าฉันได้รับอนุญาตให้ก้าวแรกได้เมื่อคืนนี้ฉันควรจะเป็นคนที่ก้าวข้ามในเช้าวันนี้